แป้งจ๋า แป้ง
แป้งไหนวะ
มานี่เออที่บอกให้ไปปลุกผีวาซาเช่อะปลุกมายัง เออเขาต้องเย็บกางเกงในให้ฉันไง คอลเลคชันใหม่ไงแป้ง หนูหนูเข้าฝันเขาก็ได้ค่ะถ้าหนูบินไปที่หลุมศพเขาไม่ได้ แป้ง
เดี๋ยวนะคุณพี่
คือ
คุณพี่กำลังคุยกับใครคะคุยกับกำแพงเหรอคะคุณพี่
แป้งไง
คุยกับใคร แป้งไหนอะ
อุ๊ย
อะไรหา
หรือว่าที่นี่จะมีพลังบางอย่าง
หาแล้ว ไม่มีค่ะมียังไงแป้งเออมึงอะมีอะไรกัน
อ๋อ ไม่มีคุณพี่แต่ขนลุกจะคุยกับใครหรือ
เอาขนลุก
จริงเหรอเป็นไรอะขนลุก
เปล่า ปวดขี้แม่จะไปขี้ก่อน
แป้ง เฮ้ยเดี๋ยวแล้วกันก่อน
ไม่ได้เหรอได้คุยกันก่อนคุยกันก่อนวันนี้
อ่า
เออ
ค่ะ
งั้นค่ะขอต้อนรับคุณเตอร์คุณปุกภาษาอังกฤษสุดปัง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำ
Hi guys, hi guys, hi guys. My name is Turk Lee. ชื่อเพิ่งตั้งเมื่อกี้ด้วย
อ๋อ
น้องภาษาอังกฤษยาประมา
โอ้
ตบมือเองด้วยว่ะ
ใช่
ต้องแปลให้พี่ก่อนเมื่อกี้คุณเตอร์พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าคุณพี่หนูงงไปไม่ออกโง่ภาษาอังกฤษมากอีดอกโง่ภาษาอังกฤษมากถึงเชิญเขามาไงคุณพี่
เออ อ่า
เออขอต้อนรับเข้าสู่รายการตุ๊ดเมาชะนีมอยค่ะ กว่าจะเข้ารายการได้
ใช่
เออ
ฉันหลอนกับแป้งหนึ่ง
ใช่
เออ
แป้งเป็นใครถามก่อนเลย
คือแป้งอ่ะทุกคนจะชอบคิดว่าเราแป้งจะไม่มีตัวตนคือทิปเอยอะไรเอย
อ่า อ่า
แป้งอ่ะเราเคยเลี่ยมกรอบเอาไว้ห้อยคอ
คืออะไร
คือ
แป้งอ่ะเป็นสาวใช้ของเรา
อ๋อ
เรามีสิทธิ์เห็นคนเดียว
จริงปะเนี่ย
จริง
อันนี้จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงแต่นี่ไม่ใช่ผีนะเขาเป็นสาวใช้จริงๆเออ
อ๋อ
เป็นคนอย่างเงี้
ที่ที่เป็นคนอยู่
เป็นคนจริงๆ
ยเหรอ
ปัจจุบัน
เป็นคนจริงๆอ้าวก็ได้ไง
วันนี้มาด้วยไหมคะ อ๋อแป้งเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
อันนี้เราเห็นแล้วทำไมเราไม่เห็
แป้ง แต่งตัวตอแหลนะเมื่อกี้
น
ใช่ปะเห็นเปล่าสรุป
ไม่เห็น
เอา
กระเทยจะเห็น
ใช่
เป็นไงรูปร่างหน้าตาเป็นไง
ก็หุ่นดีแต่แบบ
คุณดี
แบบผิวผิวแทน
เออ
แทนอะไร
แทนที่จะขาวอีดอก
เออ อาแป้งอย่าโกรธเขาไม่ได้บูลลี่หนู
โกรธเราเราอย่าคิดมากเย็นๆนะคะ
เอออีดอกเว่า
อันนี้ด่าเขาเหรอคะ
ด่าก็มึง
อ๋อคือ พูดถึงเรื่องดีกว่าคุณพี่ skill การพูด
อืม
speak English ทำไมถึงแบบ very well ขนาดนี้ยังไง
ก็คือว่า
เยอะมากเลยกว่าจะพูด
โอ้
<laughs> ไม่จริงๆแล้วว่าก็ฝึกนั่นแหละฝึกด้วยตัวเอง
อืม
เรียนแล้วพอเราเริ่มฝึกไปสักพักเนี่ยมันจะเริ่มต้องแบบมีผู้ช่วยละ ก็เลยเริ่มมองหาผู้ชาย
ว
อืมิ ซึ่งมองหาแล้วได้จริง
ตอนแรกก็ไม่น่านะ <laughs> ทำงานโรงแรมแล้วก็ได้เจอคนเยอะแยะ
อ
อือหือ
แล้วความสวยเราอ่ะก็มีผู้ชมผู้ชายเข้ามาเราก็ได้ฝึกภาษามากขึ้นอะไรขึ้น
ืม
อืม
แต่เขายิ่งเจอคนนะเรื่องความรักมันต้องมีแล้วล่ะเราแบบคบกับคนต่างชาติด้วยหรือเปล่าหรือว่าคนไทยก็ได้ต่างชาติก็ได้
อุ้ย
ยุคเริ่มต้นฝึกภาษาเราก็จะเลือกแต่ฝรั่งที่เป็นผิวขาวผมบ
อืม
อืม
ลอนด์อ่านึกออกปะแล้วพอเราเริ่มอิ่มละ
เออ อิ่ม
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 อ่ะแถบสีกันเย่เราไล่สีมาหมดละ
เธอขายของอ่ะเธอขายของอ่ะ
เอาเอา
เธอขายของอ่ะ แหม
แถบสีอะ
เนียนเลยนะ
นิดนึงไหนๆก็ออกรายการก็นิดนึงไง
แถบสีแถบสีแถบสี
แถบสี
เราก็เริ่มเข้มขึ้นสีเริ่มเริ่มเข้มขึ้นแล้วก็ไปเอ่อผิวสีบ้างอะไรบ้างลาตินบ้างผิวเข้มบ้างจนล่าสุดอินมากคืออินพวกอาหรับ
อืม อืม
อาหรับเอยแขกเอยอะไรที่เป็นแบบ feel นั้นนะหล่อแบบอยากเรียน
อุ๊ย
เลยอะเออตอนนี้ชอบแบบนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าอีก
ยุคต่อไป
ยุคต่อไปของเราจะคืออะไรเพราะเราให้โอกาสผู้ชายทั่วโลกทุกคนทางบ้านอย่าเห็นแก่ตัวค่ะ
อืม
ทั่วถึง
ทั่วถึง่มันต้องให้ผู้ชายทุกคน
ใช
ให้เงินด้วยไหม
ชื่นชมแรกๆเรารับเงิน
แล้วตอนนี้ก็
จ่ายเงิน
ปัจจุบันมีอยู่ไหมตอนนี้
ก็มีแฟน
โจคุณโตว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์
ใช่
ได้ดู TikTok เขาป่ะ
เออ
ดูเวอร์
อันนี้พี่เห็นคอนเทนต์หนึ่งเขาจะชอบอวดรวยอ่ะเคย
เออ
หนูเชื่อเลยนะว่าแบบซื้อจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นป่ะ อวดทิปอ่ะจริงๆแล้วเขาหน้าตาสีหน้า action ท่าทางมันดูแบบดูจริตดู
เออ
อืม
หน้าหมั่นไส้ดูแบบรวยจริงป่ะ
เออ
ซื้อ
วะ
เออ
แม่น้ำอย่างเงี้ย
เออแต่เราเออซื้อทางด่วนอย่างเงี้ยแค่แบบนางแต่งหน้าเฉยๆอ่ะแค่แบบทางด่วนขวางหน้านางนางบอก
เออ เออ เออไม่ได้
ไม่ได้นะต้องซื้อ
อืมอืมแล้วความมั่นอย่างเงี้ยแบบมีคนหมั่นไส้เป็นคนที่แบบมี moment ด่าเลยอุ้ยรวยจะ
ไม่หรอแต่ว่า
เอาจริงๆคนอะไม่หมั่นไส้เพราะคนรู้แล้วคน
มาอวด
ใช่
เวทนามากกว่า
อืม
เวทนา
อุ้ย
เออให้กำลังใจมันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ความรวยของคุณเติร์กเลิศเราก็เลยอยากมี
อืม ใช่
challenge ด้วยยังไง
วี
เออ
ยังไง
ยังไง
challenge แบบว่าอวดรวยทิปแบบขอปังๆแบบดอกใครก็ทำไม่ได้
ยังไง เออเออ
โลกใบนี้กูซื้อได้คนเดียวมึงทำไม่ได้แบบบัฟกันเลยสุดฤทธิ์
ใครรวยที่สุดเออคือนึกกันแบบตอนนี้สดๆเลย
อืม หุย
วีชอบ
อ่ะ
อีดอกกลับบ้านได้ไหมไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยกดดันแบบนี้เลยอ่ะ
เลยอ่ะ แชร์เลย
ทำไมอ่ะเป็นอะไรเป็นเลิกลั่กอะไร
กลับบ้านได้เหรอ กดดันมากเลยว่ะ
อ่ะเติร์กเริ่ม
คืออันเนี้ยเอาจริงๆเล่าไปก็หาว่าอวดผัวแฟนคือครบรอบสามวัน
เขากันสามวัน
คือ ส่งโฉนดมาลดีฟมาให้อ่ะ
นี่
เราไม่ชอบให้แบบมีคนมาเปย์เราเราก็เลยเอาโฉนดทะเลเดดซีของเราอ่ะกับดาวพลูโตอ่ะฟาดหน้าแฟนทะเลาะกันแล้วสุดท้ายคือดีกันได้ยังไงไปซื้อป่าหิมพานต์พร้อมกันเวลาเราแบบเบื่อโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะเราก็จะนั่งรถกันไปที่ป่าหิมพานต์กับแฟนสองคนเอื
อ
อ
ม
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทะเลาะกับแฟนเดือดร้อนป่าหิมพานต์
มันก็ยังคงไม่เครียดเท่าเราหรอกเอาจริงๆจริงคือที่บ้านอ่ะคือคนใช้อ่ะเปลี่ยนทุกวัน
กู ยังไงอ่ะอะยังไง เออ เอออุ
อืม
เปลี่ยนทุกวัน คนใช้ชื่อสุชาติ
สุชา
สุชาติเดินไปที่ห้องสีไปหยิบเงินมาหน่อยสุชาติอะดันไปหยิบเงินน่ะปึกข้างล่างปึกข้างบนน่ะทับสุชาติตายเลยจริง
เออ
ก็คือตายไปบ่อยก็คือเงินทับตาย
ทับตาย
ไอ้เฮ้ย
แรงมากโอ้
เฮ้ย ไม่ต้องขนลุกนะผิวแห้งเอาทาครีมเอาครีมเลยครับพี่
ของกล้องอ่ะของกล้อง
เหมือนพี่ฝนเลยเงินทับใช่ไหมของหนูแบบจะทำสัญญาซื้อบ้านเบิร์นอะไรอย่างนี้อีดอกอีเก๊ะมาอีส่งมาทับคนทับไทยใต้อีกแล้วซึ่งไม่ใช่เช็คเงินนะใบแจ้งหนี้
อืม อืม
ช่วยหน่อยโดนเขายึดทรัพย์ช่วยกูหน่อยอีดอก
ฉันให้คุณเติร์กชนะ
เออ
ไม่ไหวนางแบบไปนางไปไกลแล้วตอนนี้คือ
ใช่ ไปไกล
สมองอะ
ไกลมาก
นางนางไป
ไปยันพลูโตแล้วตอนนี้หรอ
ไปแล้ว ไปป่าหิมพานต์ อันนี้เหมือนกันอยากวันนี้ให้มาสอนด้วยความที่เราก็รวยๆเนาะเราก็อยากจะพูดแบรนด์เนมให้มันถูกเวลาเราแบบไปชงไปช็อป
เออ เออ เอาจริงๆแล้วพวกแบรนด์เนมพวกเนี้ยค่ะ มันจะมีวิธีการออกเสียงของเขาอยู่ของแต่ละชาติเขาเพราะว่าบางยี่ห้อไม่ใช่ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราเอาเป็นแบบกลางๆเออถ้าเราไปออกเสียงที่อเมริกาเขาเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเออละกัน
อืม อืม เป็นอะไร
อย่างเช่นคำว่าบัลลังซิก้ามาอ่านยังไงคุณพี่อันนั้น
Balenciaga
บัลเลนเซียกา
เฮ้ย
เฮ้ยครั้งเดียวได้เลย
เฮ้ยพนักงานหยิบมาแล้วนะ
เออขอเลยค่ะ
หลุยส์วิตตองคืออันเนี้ยจะง่ายสุดเพราะว่ามันจะใกล้เคียงกับเสียงที่เราออกเสียงกันก็คือ Louis Vuitton
ลุยส์วิตตอน
เออ Louis Vuitton
โอ้ยากเหลือเกินไม่ซื้อใส่ดีกว่าอีดอกใส่รองเท้าแตะดีกว่าเนาะแล้วก็คุณพี่รู้จักเพชรปากปลาปะที่นางแบบน้องเท้าพูดได้ใน
ลุยส์วิตตอง
อ่า
ตำนาน
อ่าอ่า
คริสเตียนลาบูตอง
อะไรคริสเตียนลาบูตองคริสเตียนลาบูแตงถ้าจะเป็นให้ฝรั่งพูดก็ง่ายๆอ่ะคริสเตียนลาบูทองก็ได้
คริสเตียนลาบู
คริสเตียนลาบู
ง่ายๆใช่
ตอง
ตอง
ภาษานะคะมันดิ้นได้ เราก็พูดอย่างที่เราพอจะพูดได้ก็พอแล้วเอ
อืม
ใครจะมาบูกี้ก็ช่างมัน
อ สร้างมาแต่เรามีเงินซื้อก็พอแล้
อื ม
วเ
ถามผิดแล้วไง
ใช้
ออ
ก็มีเงินซื้ออ่ะมาสารแหน่อะไรอย่างใช่ปะ
เงิน กันได้นะสองคนเนี้ย
ได้ได้ได้
เนี่ยมีอีกแป้งด้วยอีกคนนึง
ถ้า
แป้ง
ถ้าเราเห็นแป้งเราจะไปถึงจุดนั้นได้
ใช่
โอ้ยังไม่ถึง
ก็ถือว่าวันนี้หนุกหนานมากๆแล้วก็ได้ความรู้ด้วยคุณพี่
จริงสนุกจริง
อ่ะก่อนปิดรายการจำเป็นไหมต้องเรียนภาษาอังกฤษโดยเสียเงินซื้อคอร์สไม่จำเป็นนะคะเราฝึกด้วยตัวเองได้สิ่งที่เราต้องมีคือระยะเวลากับความอดทนถ้าเราไม่มีสองสิ่งนี้หนังสือที่ดีที่สุดคุณครูที่ดีที่สุดคอร์สที่แพงที่สุดก็ช่วยหนูไม่ได้รู้เรื่อง
อืม ถูก รู้เรื่อง
ฝากผลงานนิดนึงตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่
ค่ะ TikTok นะคะ ที ยู อาร์เค
เออ
ที เค ไอ จี ที ยู อาร์ เค ที เค เหมือนกัน YouTube มีบ้างถ้าไม่ขี้เกียจชื่อเดียวกัน ที ยู อาร์ เค ที เค นะคะ
โอเคเล
ตามนั้น
ย
อย่าลืมของเราด้วยนะคะสำหรับตุ๊ดส์เม้าท์
ใช่ เออ
ชะนีมอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้ใครแบบมาเมาส์สนั่นกับเราเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลย
ใช่
เออ
นะ
แล้ว
งั้นเดี๋ยวฝนขอตัวก่อนแล้วกันนะคุณเติร์กกล้องนะเดี๋ยวไปก่อน
อ๋อ ไปไหนสรุป
ไม่เขาก็ไปเลยเขาก็ไปเรียนภาษา
ไปเรียนภาษาอังกฤษไง
ก็เรื่องของเขาเนาะไปทำบุญจะได้เห็นแป้งไง
อังกฤษ เออ ใช่
บุญไม่ค่อยมีเอาจะด่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยวันๆแบบนู่นนี่นะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี เออ
<laughs> เอางี้แล้วกันเดี๋ยวกล้องไปด้วยดีกว่ายังไงก็ฝากเป็นรายการให้กล้องกดไลค์อีกทีนึงนะ
อ่า ได้ได้ได้
ไปหาผัวฝรั่ง
อ๋อ
เราบิ๊กบุ๊บแล้วก็อยากไปหาบิ๊กคอกต่อนะคะบ๊ายบายค่ะคุณพี่
อ่า อ่าจ้าจ้าโชคด
บ๊ายบาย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 
ีอ่าโอเค มั่นดีดอกมันจะได้ละอ้าวมาค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกับแขกรับเชิญปังๆอีกครั้งหนึ่งได้ที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เห็นบอกว่ารับ creator เห็นรับสมัครอยู่
เออใช่ ใช่
ว่างั้น
จบละ
พร้อมพร้อมหนูไปเลย
พี่ไม่รู้นะว่าน้องรับเป็นเงินอะไรแต่พี่จ่ายเป็นบิตคอย
อืม บิดอะไรนะ
บิตคอย
บิตคอย
อ๋อบิดคอย
เออบิตคอยเออ
อ๋อ
อย่าพูดถึงบิตคอยแอปมันโหลดหรือยัง
ไม่ได้มีบิตคอยมีเดบิตอืมไม่ได้
แบงค์ <laughs>